สวัสดีครับวันนี้ร้าน Terbikeshop พามาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ นั่นก็คือ Honda CB650F โครงแดงนะครับผมโอ้โหคันนี้เป็น rare item อีกหนึ่งคันที่เข้ามาในร้านเรานะครับผม เรามาชม detail รอบคันกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกก็จะเป็นชิวหน้าแต่งนะครับผม สวยๆทีเดียวชิวหน้าแต่งอันนี้เป็นคาร์บอนแท้นะครับผม pure carbon เลยนะ ก็จะมี ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับผม สวยๆนะมองเห็นแน่นอนนะครับผมชุดสีสวยๆนะครับ มีตัวประคองโช้คหน้าของH2C นะครับผมของ H2C เลยนะ แต่งเต็มจริงๆคันนี้นะฮะ กาหม้อน้ำแต่งนะครับผม ดอกยางหน้าหรือเหลือเต็มๆนะครับยางไม่เซลเลอร์นะครับผมรับประกันเลยนะครับว่ายึดเกาะถนนได้ดีแน่นอนนะครับผ้าเบรกหน้าหลังเหลือๆนะครับผ้าเบรกเต็มๆจานใสๆกันเลยทีเดียวนะครับผม คอท่อโอ้โหขาวขาวกว่าเด็กแถวนี้อีกนะครับบอกเลยว่า ขาวมากๆนะครับ คันนี้ได้ท่อเป็น slip-on full stainless นะครับผม สวยๆกันเลยทีเดียวครับนะเรามาดูโครงกันดีกว่าโอ้โหโครงแดงสะใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับ สวยๆเลยทีเดียวมี crash bar มาให้ด้วยนะครับผม มาดู detail ด้านหลังกันบ้างนะครับอันนี้มีครอบท้ายแต่งมาให้ด้วยนะครับผม ลาย Kevlar สวยๆกันเลยทีเดียวครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับผมตัวนี้ สวยๆนะฮะ ผ้าเบรกหลังเหลือๆเต็มๆนะครับผมยางหลังเหลือๆเต็มๆ Metzeler เหมือนกันนะครับ มาดู detail ฝั่งซ้ายกันบ้างดีกว่านะครับ detail ฝั่งซ้ายโซ่สเตอร์ครับเหลือๆนะครับออกรถทีมได้ยาวๆนะครับ อันนี้กันดีดบังโซ่แต่งนะครับเป็นลาย Kevlar นะครับผม ชม detail กันเลย crash bar ฝั่งซ้ายมีให้นะครับ เรียบร้อยนะครับผม สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูช่วงบนกันบ้างดีกว่าถังเงาๆนะครับผม มีการลอยถังมาให้เรียบร้อยนะครับโครงแดงคันนี้ คันนี้ไฮไลท์นะครับผมนั่นก็คือเป็นแฮนด์แต่งคาร์บอนของ GTR แท้นะครับผม เป็นทรงอ้วนขึ้นมาแล้วรับประกันได้แล้วว่าแน่นหนาแน่นอนนะฮะเรามาชมเลขไมล์กันเลยดีกว่าคันนี้วิ่งมาแล้วกี่กิโลนะครับโครงแดง rare item คันนี้ โหวิ่งน้อยมากๆนะครับวิ่งมา1949กิโลเองโหวิ่งน้อยจริงๆ เรามาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่านะครับว่าเสียงท่อตัวนี้จะลั่นเร้าใจขนาดไหนนะขออนุญาตสถานที่หนึ่งนะครับผม เสียงลั่นๆแน่นอนนะครับHonda CB650F โครงแดงคันนี้นะครับเปิดราคาอยู่เพียง 159,000 บาทนะครับผม ออกรถเริ่มต้น 600 บาทนะครับย้ำว่าลูกค้าต้องเครดิตดีนะครับ ตอนนี้ร้านเรามีโปรโมชั่นนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันรถหายอีก1ปีนะครับถ้าสนใจอย่าลืมเข้ามาชมได้ที่ร้าน Terbikeshop หรือว่าเพจร้าน Terbikeshop นะครับผมโอเคสวัสดีครับ